ชนเผ่าฮั่น คือกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่ที่สุดและมีประชากรมากที่สุดในจีน ประมาณ 90% ของประชากรทั้งหมด มีประชากรมากกว่า 1,200 ล้านคน อาศัยกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะภาคตะวันออกและภาคกลาง เช่น เหอหนาน ซานตง เจียงซู และเสฉวน ชาวฮั่นมีรากฐานย้อนไปถึงชนเผ่ากึ่งตำนานหวงตี้ ขยายตัวผ่านการทำเกษตรกรรม การรวมอาณาจักร และการผสมกับกลุ่มพื้นเมืองในสมัยโบราณ คำว่าฮั่น มาจากราชวงศ์ฮั่น ซึ่งเป็นยุคที่วัฒนธรรมจีนเฟื่องฟู ใช้ภาษาในตระกูลจีนทิเบต แบ่งเป็นหลายสำเนียง เช่น จีนแมนดาริน จีนกวางตุ้ง ฮกเกี้ยน เซี่ยงไฮ้ และฮากกา วัฒนธรรมฮั่นเป็นรากฐานของอารยธรรมจีนหลาย ๆ ด้าน เช่น การแต่งกาย มีชุดโบราณที่เรียกว่าฮั่นฝู ความเชื่อเรื่องลัทธิขงจื๊อ ลัทธิเต๋า ให้ความสำคัญกับครอบครัวและการกตัญญู มีโครงสร้างทางสังคมแบบลูกชายสืบสายสกุล และเน้นการศึกษาเป็นอันดับสูงสุดของชีวิต มีเทศกาลสำคัญต่าง ๆ ที่เดิมเป็นประเพณีฮั่นที่แพร่หลายไปทั่วประเทศจีน เช่น เทศกาลตรุษจีน เทศกาลไหว้พระจันทร์ เทศกาลเชงเม้ง และเทศกาลเรือมังกร เป็นต้น